กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ ESZECT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น story ของ Tohya เอ้ยไม่ใช่ Tohya ทุย เราจะมาเล่น story ของดันจิคุงกันต่อนะครับผม เราจะต้องกลับไปที่คางะเนาะ โอเคครับ เหมือนเราจะได้เจอกับโทมารินะ
なんでなの？どういうこと？
ดันจินี่ก็คือหัวหน้าแบ็คเอาน่าจะผมไม่ชัวร์ว่าคนแรกเลยหรือเปล่า
ダンジ。
เพราะว่าตอนก่อตั้งอะ
ふーん。
น่าจะคนแรกเลยนะ
行くわよ。
เพราะว่า มันต้องคนแรกดิ แล้วคนต่อมาก็ Tohya แล้วคนต่อไปก็ Yuyu แล้วก็คนล่าสุดคือเมกุมิใช่ไหมเมกุมิคือจะ เมกุมินี่คือจะเป็นหัวหน้าใน ภาคดีวาย เล่นเด็กอะไรดีวะ เจอโทมาริ โทมาริ โทมาริ โอ้คุณดันจิอีกรอบแล้วกันติดใจครับ
全力でかかってこい。
Are you ready?
Are you ready? คุณพร้อมตายยัง อ้าว เริ่มหลังว่ะ เฮ้ย ไม่ต้องกลับก็ได้
スタンドアップ、
スタンドアップ、ヴァンガード。スタンドアンドドロー。ライド。キル発動。
ヴァンガード。
เด็กคุกเริ่มก่อนก็เก่งเลยดีเงี้ย
セットオーダー。キル発動。ターンエンド。
มีเกรด 4ด้วยเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
行くぜ、俺のターンだ。ドロー。
แล้วเราไม่ได้ใส่เกรด4มาดิ ทิ้งนี่ไป
ライデ
ไลโด
スキル発動。
คิวทำงาน ย้ายลงมาแถวหลัง
ペリオルコール。
โอ้
スキル発動。
ตัว โอ้ no โอเวอร์กูอีกแล้ว
ヴァンガードにアタック。
ตีแม่งเลย
ノーガード。
ドライブチェック。
ได้วิเช็ค
危ねえ。
ไม่ดีเลย
ヒールトリガーだ。
เสียฮิวฟรีนะครับอย่างเงี้ย
パワープラス。
ダメージチェック。
โอ้โหแล้วเด็กเราต้องใช้โซเล่นด้วย แล้วพอไปเจอคุกเกต4นี่ก็ซวยดี
ターンエンド。
私のターン、ドロー。ライド。キル発動。
เพราะว่าคุกเกต4มันดึงโซได้นะครับ เอาเข้าคุกเหรอ ไอตัวนี้ก็เอาตัวนี้เข้าไปก็ได้
監獄に収容。
เพราะว่าเดี๋ยวเอาลงมาใหม่ก็ใช้เทคได้
コール。ヴァンガードにアタック。
โอเคครับปล่อย
ノーガード。
มันก็จะได้คี
ドライブチェック。
ใช่ไหมสไตล์บอท
ヒールトリガー。
ไม่ใช่ว่ะฮิว
パワープラス。
まだまだダメージチェック。
Damage check โอ้
ヴァンガードにアタック。
ป้องกัน
ガードだ。
ไอ PG นี่เก็บไว้ดีๆเลยนะครับได้ใช้แน่ไอกระจกเนี่ย
スキル発動。監獄に収容。ターン end。
行くぜ。俺ドロー。
อ๋อ ตกใจ อย่างนี้ดีกว่า
ライド。
ไลโด
スキル発動。
โอเคครับเอากลับ แล้วก็จั่วโอ้ยอย่าจั่วขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย ไอตัวนี้ไม่ต้องรอ Vanguard เป็น boost ก็ถ้าตีฮิตข้างล่างก็ เลือก retire ได้เลยก็คุ้มแล้วเนี่ย ลงไปสักตัวแล้วกัน
コール。
นะ ถ้าเราดึงออกมาก็โดนยัดเข้าเหมือนเดิมนี่หว่า โดนยัดเข้าซังเตนะครับก็ ปล่อยไว้งั้นแหละ โอเคตีวัน
ヴァンガー
ノーガード。
ดีสกิลทำงาน
ドライブチェック。
อ้าว
ダメージチェック。
โอเคไม่เป็นไรตีได้อีก
ヴァンガードにアタック。
ฉลาดจัด
インターセプト。
ถ้ามันปล่อยฮิตนะเลียมันก็บินมัน
ターン end。
私のターン、ドロー。セラスホワイトにライド。
สู้เสพเลยดีกว่า มาแล้ว เซรัสสโนนะครับ
華麗なる逮捕劇の開幕開幕。
โดนแล้วกู ก็ยัดได้แค่ใบเดียว
監獄に収容。
แต่ว่ามัน
コール
คุก3ใบพอดีเลย
コール、スキル発動。
โอ้เอาในมือว่ะ เอานี่ไปแล้วกัน
監獄に収容。
แล้วก็จั่ว
コール、
เฮ้ยได้ว่ะได้อยู่ได้อยู่
スキル発動。ヴァンガードにアタック。
หนักแล้วเดี๋ยวเนี่ยลองปล่อยไหมเผื่อได้ทิก
ノーガードだ。まだまだダメージチェック。
ไม่ได้
ヴァンガードにアタック。
เนี่ยมาแล้ว triple drive อันนี้ต้องปล่อยว่ะ
ノーガ
ドライブチェック。
ต้องปล่อยไปก่อนPG จำไว้ละ1 PG
ドライブチェック。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。
PG คี เล็กคีใบหนึ่งไหม
パワープラス。
จะได้จบๆไปเลย
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้ยล้อเล่นนะไม่นะ
クリティカルプラス。
อย่างนี้ก็5แดมมาดิ
パワープラス。
อย่างนี้ต้องการแล้วอ่ะอีกข้างนั้นอ่ะ
そんじゃ、いくにゃ
ชิบหาย เอื้อ
ダメージチェック。
ขอ trigger
ドロートリガー。
ดอว่ะ
パワープラス。
ดอได้แหละ ได้อยู่ได้อยู่
ダメージチェック。
damage สิเช็ค
危ねえ。ヒールトリガーだ。
heal trigger heal ไอ้นี่
パワープラス。ダメージチェック。フロントトリガーだ。
โอ้
パワープラス。
แม่ง trigger เราหมดเลย3 ใบ
ヴァンガードにアタック。
4-3 หรอ กัดเล็กกัดน้อยก็พอ อันนี้ในซังเตมีตัวหนึ่ง แต่ว่าไอ้นี่มีในซังเต2ตัวแล้วงั้น การ์ด
ガードだ。
スキル発動。監獄に収容。ターン end。
行くぜ、俺のターンだ。ドロー。
ดอลลอันนี้คือเอาตัว ในโซขึ้นมือแต่ว่าต้องติด Final Rush โอ้โหในโซแม่งโคตรเน่าเลยทิ้งเลย
ブルースにライドだ。
บูทไลโด ดูจากทรงพระรัตนตรัยและพระไตรปิฎก เทิร์นหน้าถ้ามัน ride เป็นคุกเกต10มันก็ต้องเอาการ์ดใน soul เราไปคุก สู้ยากว่ะเดี๋ยว
ここだ。
ถ้างั้น
スキル発動。
ตอนเนี้ยเราแค่คิดแค่ว่าเอาการ์ดออกจากคุกให้มากที่สุดก็พอครับ อย่างนี้เลย
ヘリオルコール。
ใช้แม่งอย่างเงี้ยเนี่ยแหละเปลือง
ここだ。スキル発動。ヘリオルコール。
เพราะว่ายังไงเดี๋ยวบอร์ดเดี๋ยวโซ เดี๋ยวมือก็ต้องไปนะครับอย่างละ2เลี่ยงไม่ได้ เฮ้ยถ้างั้น turn หน้าเราก็ไอ้นั่นไม่ได้นี่หว่า เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรแต่ว่า turn นี้ก็ต้อง ไม่ใช่ turn นี้ดิ turn หน้าก็ต้องรับกรรมไปอะ โอเคตี
ヴァンガー
ノーガード。
ドライブチェック。
drive check
ヒールトリガー。
heal trigger โอ้โหช่วยกูมาก ฮิว พลังให้นี่ไป
パワープラス。ドライブチェック。
คิอ๋อไม่ใช่
ああ、食いしばれ。一気呵成のド派手な一撃だ。
ถ้าเป็น boost เกรด4มันลุก van ได้นะครับแต่ว่าเกรด3ก็ได้แค่ลุก rear
ダメージチェック。
อ้าวทางสะดวก อันนี้เอาข้างน้อยๆตีก่อนครับ
ヴァンガードにアタック。
18,000 5 hit retire
ガード。
โอเคครับ เหมือนกัน hit retire ไม่ยอมเว้ย
ヴァンガードにアタックだ。
ガード。
เอาล่ะครับ ถ้าเราผ่าน turn หน้าไปได้นะ
ターン end。
私のターンね。ドロー。極光線
มาจริงด้วย
セラフピュアライトにライ
seraph purelight ขายแน่แหละ
ド。冷たい檻の中へようこそ。
ต้องเลือกดีๆ เราจะเอาตัวอะไรไปซังเตเดี๋ยวนะ เอาจักโซก่อนง่ายๆ เอาตัวที่มันใช้การได้แล้วกัน โอเค เรียกการ์ด2ใบ นี่ก็ได้ โอเค แล้วก็มือนะครับ2ใบไปซังเต นี่กับ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ดีกว่า เอาไปนี่ อันนี้มือใช่ไหมโอเค ไป
監獄に収容。
นอนซังเต
コール。ヴァンガードにアタック。
แถวหน้าไม่ติดคินครับ เพราะว่าในคุกมันไม่ถึง10ใบเนาะ แต่ว่าพลังแม่งก็แรงอยู่ดี ข้างนี้เบาสุด เพราะงั้นเราต้องการข้างนี้นะครับ ข้างนี้แรงอยู่
ガードだ。
โอเคครับ ป้องกัน
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับ จังหวะนี้ใช้ PG กระจกได้เลย ไม่จ่ายคอร์ส
ブリッツオーダー。
คู่แข่งเป็น triple drive
完全ガード。
เป็น perfect guard ได้เลย
ドラ イブチェック。
ไม่ต้องทิ้งมือ
ドライブチェック。
PG
ドライブチェック。
เหมือน PG จะอยู่2ใบแล้วหรือเปล่าโอ้
よっしゃ、クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
048เหรอ ปล่อยวะ
ノーガードだ。ダメージチェック。
เอื้อ PG
ダメージチェック。
damage check โอ้โห ชิบหายแล้ว
ターン end。
スタンドアンドドロー。
เป็นของผมจัว โอเคครับประกาศสถานะ
キル発動。
Final Rush
悪魔は神様に噛みつくってのがお約束だ。
แล้วก็ Persona เลย
ペルソナライド。
เราจะกอบโกยแม่งเทอมนี้เนี่ยแหละ ในโซก็มีแค่3เอานี่ยัดก็4ถ้างั้นก็ต้องหาอะไรยัดอีกอะโอเคครับ ใช้ อุ้ย ห้ามโซนะ ไอเวลาเรียกจากคุกอะเดี๋ยวโซไม่พอ
キル発動。
ใช้ counter blast ครับ เอาการ์ดออกจากซังเต เอานี่อะสำคัญ แล้วก็ นี่ โอเค
ヘリオルコール。
ใช้อีกรอบครับ เอาการ์ดออกจากซังเต
スキル発動。
ช็อตนี้ถ้าเกิดจะถมให้มันตายก็ต้องไอเนี่ย
ヘリオルコール。
ว่าถ้าเราลงไอ้นี่ลงไปก็ ถ้าเราใช้ไอ้นี่นี่ก็จะ แรงขึ้น มีตัวนี้ใช้ counter blast ตัวนี้ไม่ใช้ เอ้ยถ้างั้นผมเล่นอย่างนี้ดีกว่า นี่ขอช่อง เพราะเธอหน้าไม่น่ารอดนะดูจากทรงแหละ อันนี้ใช้ counter blast หนึ่ง อันนี้ได้ฮิต ถ้าใช้ก็จะแรงขึ้น แต่ว่า คู่แข่งยังมี damage น้อย แต่ว่าไอ้นี่ยัดก็จะ แรงขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าเรายัดสดๆมันก็แรงแล้วนะเนี่ย เอ้ยถ้างั้นผมเล่นแบบนี้เลยดีกว่า โอเคครับตีเลย
ヴァンガードへアタックだ。
ノーガード。
ปล่อยวะแต่วันหนึ่งมันได้ over นี่เจ๊งเลยนะ
ダメージチェック。おっしゃ、クリティカルトリガー。
เฮ้ย โอ้โหได้ trigger ว่ะ
クリティカルプラス、パワープラス。
เออไม่ใช่ เอ้ยเทค ใช้ counter blast เอ้ยใช้ดีกว่า
スキル発動。
เพราะว่าตัวนี้ใช้เขาหนึ่งใช่ไหม retire ฝั่งเนี้ยห้าม retire retire นี่แล้วกัน skill หมาโอเคยัด
スキル発動。
ไอตัวนี้บวกพลังไป
パワープラス。ヴァンガードへアタックだ。
โอเคครับ 4-3ตีเยอะอยู่นะน่าจะต้องปล่อย
ノーガード。ダメージチェック。
เฮ้ย
おっしゃ、クリティカルトリガー。
ไอ้เหี้ยจะแพ้เนี่ยเดี๋ยว
クリティカルプラス、
มันยังมี2 PG เนี่ย
パワープラス。
สวยแล้วกู ไม่ใช่เทคแล้วครับ เอายัด
スキル発動。
ตัวนี้บวก
パワープラス。ヴァンガードにアタックだ。
โอเคครับ Vanguard โจมตี ใช้เทคนี้ก่อน counter blast
スキル発動。
ได้รับ triple drive ใช้เทค ดับเครื่องชนแม่งเลย
ブルースのスキル発動。
skill boost ทำงาน ลูก เทคิสองข้าง
ガード。
ドライブチェック。
ขอเอ้ย over ไปแล้วนี่หว่า
危ねえ。
เกือบไปแล้ว
ヒールトリガーだ。
heal trigger heal ได้ด้วย ให้ข้างนี่หว่าครับผมว่าไม่นี่แหละ
パワープラス。ドライブチェック。ドライブチェック。
อีกได้หนึ่ง
フロントトリガーだ。
โอ้สุดยอด
パワープラス。
อย่างเงี้ยแหละ ตี
ヴァンガードにアタックだ。
มี over
ガード。
และถ้าให้เดานะ PG ใช่ไหม เพราะเหมือนผมยังไม่เห็นมันใช้ PG เลย
ヴァンガードにアタックだ。
ว่าละ PG ฟรีด้วย
キル発動。完全ガード。
โอเคครับเราต้องมาเล่น deck เอ้ยไม่ใช่ดิเราต้องมาเล่นเกมขารับแล้วตอนเนี้ย
ターンエンド。
私のターン、ドロー。華麗なる逮捕劇の開幕開幕。
เออว่ะไอ้นี่มันใช้ skill ช่อง rear ได้
監獄に収容。
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
コール。キル発動。
ผมว่ายังไงมันก็ไม่ถึง10
監獄に収容。パワープラス。ヴァンガードにアタック。
แต่ปัญหาคือเราไม่มี PG แล้วเนี่ยแหละ ข้างนี้เบาต้องกลับ ป้องกัน
ガードだ。
ヴァンガードにアタック。
2 8 3 3 4 3 2โอเค ป้องกัน
ガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ได้ฮิวอีกโอ้ย
パワープラス。
หมายแล้ว
ドライブチェック。ドライブチェック。
โอ้โห แล้ว มันมีสิทธิ์ว่าเธอหน้าเราจะปิดไม่ลงนะเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
โอเคครับต้องปล่อย
ノーガード。
เพราะว่าการไม่พอ
ダメージチェック。
damage เช็ค
ドロートリガー。
อุ้ยได้ดอว่ะ
パワープラス。
ดอได้ขีด
ターンエンド。
行くぜ、俺のターンだ。ドロー。
โดรอ ใช้ skill boost
ここだ。スキル発動。
เข้าสถานะ Final รับ
悪魔は神様に噛みつくってのがお約束だろ。
แล้วก็ Persona
ペルソナライド。
โอ้ ดูจากสถานการณ์และ การ์ดในคุกเรามันแต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้จะคุ้มมาก ถ้านี่ได้ triple drive โอ้โหในคุกแม่งมีแต่ตัวเก่งๆ แต่โอ้โหไอ้เหี้ยเกรด2เกรด3เต็มเลย ถ้าใช้นี่ triple drive ถ้าใช้นี่แถวหน้าออมหมื่น แต่ผมรู้สึกว่าออมหมื่นจะไม่สำคัญนะเพราะว่ามันมี3 dam เนี่ยแหละ อันนี้ก็ใช้ counter blast ประเด็นคือ counter blast ไม่พอเนี่ยแหละ ถ้างั้นเราใช้ เขา2ปล่อยการ์ดจากคุกไหม โอเคครับใช้เขา2ปล่อยการ์ดจากคุกดีกว่า เขา2บ้าอะไรล่ะเขา1ปล่อยการ์ด2ใบ
スキル発動。
โอเคถอดโซมาก่อน เอาอันนี้ออกมา
ペリオルコール。
ไม่ได้ดิหรือว่าเราจะเก็บไว้ triple ดีวะ
コール。
หน้ามืดตามัวแล้วช็อตนี้ แต่ยังไงก็ลุกเลียไม่ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวดิพอ เอ้ยมันต้องพอดิลุก เพราะว่า เท่านี้ยัดก็1ไอ้นี่4ใช่ปะไอ้นี่4พอดิ งงเลยวะ งั้นใช้เลย เอา wave ดีกว่าเอา triple drive อะตอนเนี้ย
オーダー発動。
สวย ที่ผมบอกสวยนี่คือไม่ได้ประชดนะเพราะว่าเมื่อกี้ trigger เข้าไปน้อยมากเลย เอานี่มาเป็นไส้ฟรี โอเค
コールだ。
ตีวันเอ้ยอันนี้มันบวก อ๋อถ้างั้นเอานี้ตีก่อน ถ้าตีนี่ก็พัง ตีนี่ดีกว่า
ヴァンガードへアタックだ。
อยากปิดมากกว่านะครับ
ガード。
โอเคมันกาด
ヴァンガードにアタックだ。
เอ้ย โอเคครับเทคอันนี้ยัด
スキル発動。パワープラス。
โอ้ยเด็กจะเอาแล้วเพิ่งเห็น
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
ว้ายยังจะได้ trigger อีก
パワープラス。
โอเคครับตีสด
ヴァンガードへアタックだ。
skill ถอด1 2 3 4 5
ブルースのスキル発動。
skill boost ทำงาน ลุก
キル発動。
ถ้าได้คีย์สองข้างผมก็ปิดได้ละ
完全ガード。
ドライブチェック。よし、
วิ
クリティカルトリガーだ。
มีสิทธิ์
クリティカルプラス。
ให้ข้างที่พลังสูงก่อน
パワープラス。ドライブチェック。
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยแต่มันก็น่าจะปิดได้นะ ต้องดูการ์ดบนมือมัน
ヴァンガード。
ノーガード。
เฮ้ยได้ว่ะ
ダメージチェック。ダメージチェック。
โอเค
いいファイトだったぜ。
เรียบร้อย เกือบแห้ง
はっはっは。
負けたわ。ね <laughs> えねえ。どう？よし。そうね。
そうか。
จันจินี่บทกาวตลอดเลยนะครับตั้งแต่ยัน
よし。
Overdress ยันวิวเดสแต่วิวเดส ก็โผล่ เออใช่วิวเดสโผล่แต่ว่าวิวเดสซีซั่นแรกไม่ได้โผ
ありがとな。
ล่มาแบบมามีบทก็ตอนใช้ไอ้ บูทร่างใหม่นะครับ น่าจะวิวเดสซีซั่น2โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ